สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review ครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวเลนส์ตัวนี้กันครับ เป็นเลนส์ที่มีชื่อว่า Light Lens Lab 8E นะครับตัวนี้เป็น Bare Copper นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวหน้าตาของเลนส์ตัวนี้กันนะครับว่ามีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงแล้วทำไมถึงเป็นรูปลักษณ์ดีไซน์แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยได้ฉายาว่าเป็น 8E ที่เป็นน้องๆของตัวเลนส์ของ Leica Summicron ที่เป็นตัว 8E ที่เป็นเลนส์ที่ยอดเยี่ยมของทาง Leica นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลนส์ตัวเนี้ยมีหน้าตาลักษณะแล้วก็ภาพลักษณ์เป็นยังไงแล้วมาดูกันต่อว่าตัวมิติภาพที่ได้นะครับหลังจากที่เราลองเอาตัวเลนส์ตัวเนี้ยไปใช้สำหรับการถ่ายต่างๆเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงแล้วก็ให้โทนสียังไงนะครับโดยในคลิปนี้ผมจะทำการรีวิวเบื้องต้นก็คือให้ดูภาพลักษณ์ของเลนส์ตัวนี้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบภาพเมื่อเลนส์ตัวนี้อยู่บนกล้อง Leica M10 นะครับก็จะเป็นกล้องตัวนี้นะครับที่ผมได้ใช้งานสำหรับใช้เลนส์ตัวนี้ควบคู่กันด้วยก็จะเป็นกล้องตัวนี้ Leica M10 นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าตัวเลนส์ตัวนี้มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับตัวเลนส์ตัวนี้ครับ จะมีตัวกล่องมาในลักษณะรูปแบบนี้นะฮะ เป็นกล่องกระดาษนะครับแล้วก็ข้างในจะมีตัวซองหนังมาให้เป็นกระเป๋าหนังก็จะมีด้านบนเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Light นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลนส์กันเลยตัวเลนส์นะครับก็จะเป็นในลักษณะออกมาแบบนี้นะครับตัวเลนส์ของตัว Light Lab ตัวนี้นะครับที่ได้ฉายาว่าเป็น 8E ครับ ก็จะมีตัวฝาเลนส์นะครับที่เป็น ฝาโลหะนะครับแล้วก็ถ้าเห็นรูปลักษณ์หน้าตาตอนนี้ก็จะเห็นเลยว่าเป็นลักษณะ ที่เหมือนเป็นผิวโลหะทั้งตัวนะครับตัวนี้ตรงนี้จะเป็นฟิลเตอร์เขานะครับหน้าเลนส์เขาจะมีการเคลือบ แสงสีเหลืองไว้ด้วยถ้าเราดูจากในคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับก็จะมีแสง สีออกเหลืองๆนะครับเวลาถ่ายภาพเนี่ยภาพที่ได้จะออก ถ้าไปเจอย้อนแสงเนี่ยจะมีเหลืองฟุ้งๆให้เราเห็นนะครับว่ามีลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูท้ายเลนส์กันครับท้ายเลนส์อันนี้จะเป็นฝาโลหะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเมาส์ M mount นะครับสำหรับใส่ของตัว Leica ที่เป็น M mount ได้นะครับ วัสดุก็ค่อนข้างพรีเมียมนะครับมีความรู้สึกได้เลยว่าตัวเลนส์เนี่ยมีน้ำหนักพอสมควรแล้วก็มีความแน่นของตัวเลนส์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวแหวน ปรับค่า F นะครับเขาจะอยู่บริเวณตรงนี้ที่เป็นตัวปรับค่า F เราสามารถที่จะหมุนได้ตัวนี้จะเป็นเลนส์ 35 f2 นะครับระยะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวการปรับโฟกัสนะครับ ตัวแหวนโฟกัสเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความแบบ หนืดแล้วก็ มีความลื่นในตัวนะครับมีล็อกตรงนี้จะเป็นจุดล็อกเขานะครับเราจะไม่สามารถขยับได้เราต้องกด บีบแล้วก็ ไหลไปนะครับถึงจะขยับได้ เดี๋ยวผมจะลองติดกับ body ตัว M10 ให้ดูนะครับว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองติด body กับ M10 ให้ดูนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น body Leica M10 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาติดตัวเลนส์ตัวนี้นะฮะที่เป็นเลนส์ Light Lab 35 f2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากติดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงกันนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้นะครับทำขึ้นมาสำหรับใช้กับตัวกล้อง Leica ที่เป็นตัว M mount นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกล้อง M10 นะครับ หลังจากใส่ไปแล้วหน้าตาจะออกมาแบบนี้ครับ อันนี้คือหน้าตาหลังจากที่ใส่ตัวเลนส์เข้าไปแล้วนะครับ ว่าจะมีลักษณะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูในหมวดของกล้องนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม อาจจะไม่เห็น ก็จะได้ลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ตัวหลังจากใส่กับ Leica M10 ก็ถือว่าเป็นตัวเลนส์ที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีน้ำหนักที่หนักกว่าพวก 35 KOB แน่นอน ซึ่งในน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ถือว่าหนักมาก เพราะว่าเลนส์เนี่ยมีลักษณะหน้าตาที่ดูว่ามีขนาดค่อนข้างเล็ก แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะปรับตัวโฟกัสตรงนี้ได้จับกระชับมือนะครับ บริเวณการปรับของเขาจะอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะ control โฟกัสได้ดีในลักษณะของการทำงานนะครับ ส่วนตัวค่า F เนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ฮะ เราสามารถที่จะปรับได้นะครับตรงนี้ เราก็เอามือปรับได้เลย ตรงนี้เวลาเราใช้เสร็จแล้วเราก็ล็อกกลับไป อันนี้ก็คือล็อกแล้วครับแล้วต่อมาเดี๋ยวเราไปดูตัวภาพถ่ายของเลนส์ตัวนี้กันครับว่าภาพถ่ายหลังจากที่ได้นำไปใช้งานกับกล้อง Leica M10 เนี่ยภาพถ่ายออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับที่เราได้ถ่ายด้วยเลนส์ Light Lab นะครับ ตัวนี้จะเป็นการถ่ายด้วยกล้อง Leica M10 นะครับ บวกกับตัวเลนส์ที่เราได้ทำการรีวิวไปนะครับ ก็ภาพแรกนะครับเป็นภาพที่ผมถ่ายด้วยตัว Speed Shutter 1:500 นะครับ ตัว F เนี่ยเขาจะเปิดในโปรแกรม Lightroom จะบอกได้ไม่ตรงนะครับ ตัวนี้ภาพทั้งหมดของในนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ f2 นะครับ แล้วก็ ISO กับตัว Speed เนี่ยสามารถอ้างอิงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมิติภาพเบื้องต้นกันนะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งตอนที่ผมถ่ายด้วยภาพอันนี้ครับ เวลาที่เราดูแสงจริงกับตัวภาพที่ได้ออกมาในสไตล์ Leica เนี่ย เราจะเห็นว่าตัวแสงสีเขียวหรือว่าโทนภาพเนี่ยจะได้ออกมาเป็นลักษณะที่ออกแนวแบบวินเทจนะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับตัวเลนส์ของ Summicron 8e นะครับ ที่เป็นเลนส์ที่มีคุณภาพสูงของทาง Leica นะครับ เดี๋ยวเรามาซูมดูภาพกันนะครับว่ามิติภาพเป็นยังไง อันนี้ผมโฟกัสตรงคำว่าสยามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตรงมุมอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือขอบบริเวณขอบภาพนะครับ ก็ให้รายละเอียด detail ที่ออกละมุนละมุนนะครับ ในลักษณะนี้ซึ่งดูภาพรวมจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพถัดไปนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นภาพถัดไปนะครับ ภาพทุกภาพที่ผมได้ถ่ายมาเนี่ยยังไม่ได้แต่งอะไรใดๆนะครับ ยกเว้นอาจจะมีการปรับแก้ให้มันตั้งตรงเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพโทนอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเวลาที่เราดูภาพจริงเนี่ย จะไม่ได้เป็นสีนี้นะครับ เวลาที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย เวลาที่ถ่ายด้วย ตัวเลนส์ตัวเนี้ยเราจะได้ภาพออกมาในลักษณะนี้ที่มีแสงเข้ามานะครับ ตัวเลนส์ตัวเนี้ยเวลาที่มีแสงแบบ ลอดผ่านหน้าเลนส์บางทีจะมีการฟุ้งออกเป็นแสงสีเหลืองๆนะครับ ที่มีออกให้เห็นในภาพนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูก็จะออกละมุนละมุนนะครับ ตัวเลนส์อาจจะไม่ได้คมแบบเลนส์ยุคใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นสไตล์หนึ่งของภาพถ่ายเหมือนกัน เพราะว่า ในการถ่ายภาพเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้อง คมหรือว่า ลดน้อยจนหมดหรือว่า เป็นแบบ ภาพคลีนคมชัดทั้งภาพนะครับอันนี้อาจจะไม่จำเป็น ซึ่ง ในการถ่ายภาพเนี่ยมิติของการถ่ายเนี่ยมันมีหลายๆปัจจัยเข้ามาเป็นองค์ประกอบ ซึ่งความสวยของภาพเนี่ยในมุมมองของผมมองว่าถ้า เราถ่ายออกมาแล้วเราพอใจกับภาพนั้นๆเนี่ยเราก็ โอเคกับภาพนั้นนะครับ เพราะว่าในมุมมองในหลายๆด้านของการถ่ายภาพเนี่ยมันมีหลากหลายมุมในการตัดสินใจว่าภาพนี้สวยหรือไม่สวย ตัดสินใจไม่เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพในลักษณะที่ แสงออกมาประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราใช้เลนส์ตัว Light Lab นะครับ ที่ ได้ลองกับตัวกล้อง M10 นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปนะครับ อันนี้ผมถ่ายจากข้างบนนะครับ ก็เป็นแสงสีที่ออกมาได้ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองซูมรายละเอียดดูนะครับ ก็มีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ ตัว เลนส์ตัวนี้ อันนี้คือบริเวณขอบภาพนะครับ ก็ยังให้รายละเอียดได้ปกติก็จะออกละมุนละมุนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นภาพนี้ เราจะเห็นได้ว่าตัวขอบภาพเนี่ยเขาจะมี ขอบมืดบ้างนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเลนส์ของเขาเหมือนกัน บริเวณกลางภาพก็จะคมชัด ให้รายละเอียด detail ที่ ชัดเจนนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผมลองสังเกตจากการถ่ายหลายๆภาพนะครับ พวกแสงต่างๆบริเวณตรงนี้ฮะ บางทีมันจะเกิดพวก flare เนี่ย แต่ตัวเลนส์ตัวนี้ flare จะไม่ค่อยมีที่ผมสังเกตนะครับ เพราะเวลาที่เป็นแสงแบบพวกเนี้ยขอบตามเนี่ยครับเขาจะมี flare บ้างบางที จะเป็นสีเขียวสีชมพูนะครับ ก็คือ เลนส์ตัวนี้จะออกแนวแบบ ละลายแล้วก็มีมิติ ชัดเจนได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพเบื้องต้นที่ผมได้ถ่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพเหมือนกัน รายละเอียดก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ภาพถัดไป ก็จะมีการ แสงออก สีเหลืองผสมเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ภาพนี้ อันนี้ก็จะเป็นภาพออกแนวมืดๆหน่อยนะครับ ก็รายละเอียดก็ยังมีให้เห็นอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งครับที่มิติหลังก็จะออกแนวประมาณนี้ แต่ตัวผมจะยืน ห่างออกจากตัวภาพตัวแบบค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะ 35 f2 อันนี้ตอนถ่ายที่มืดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพลักษณะประมาณนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดู อันนี้คือเป็นถ่ายผมพยายามถ่ายให้มีแสงลอดผ่านเข้ามานะครับ เพื่อดูพวก flare นะครับ ก็ลักษณะเนี่ยเราจะเห็นตามขอบก็มีบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่า น้อยไม่ได้มีชัดเจนมากนักนะครับ ปกติแล้วจะขึ้นชัดเจนเลยถ้าเป็นเลนส์ที่ มีการปล่อย flare เยอะๆฮะ แต่โดยปัจจุบันเนี่ยพวกโปรแกรมก็สามารถที่จะแก้ไขได้พวก flare เหล่านี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นแสงไฮไลท์ที่ over เฉยๆ พวก flare เนี่ยจะค่อนข้างน้อยที่ออกเห็นมาในสีนะครับ ปกติแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดออกไปก่อนหน้านี้ก็คือ ถ้าเราถ่ายย้อนแสงเนี่ยเราจะเห็น flare สีชมพูขึ้นมา หรือสีเขียวขึ้นมาบริเวณนะฮะค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับในสำหรับมุมมองผม อันนี้ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งเหมือนกัน ก็คมชัดชัดเจนครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มแสงเริ่มเย็นแล้ว อันนี้ผมมีการปรับตั้งตัวกล้อง เปิดตัวการแสดงว่าตัวของเลนส์เนี่ยเป็นเลนส์ตัวไหนนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมา อันนี้อาจจะมีการแก้ขอบมืดไปบ้างนะครับ โดยตัวกล้องเนี่ยเขาจะเป็นตัวแก้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของถ่าย แสงพระอาทิตย์ที่อยู่ทางซ้ายนะครับ อันนี้ก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี นี่ก็จะเป็นภาพ ถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นมิติการถ่ายคนนะครับ ก็จะได้ลักษณะโบเก้ที่ออกลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวเลนส์ 35 f2 นะครับ ในระยะที่เป็นระยะถ่ายบุคคลนะครับ แต่เวลาถ่ายอาหารเนี่ย ตัวเนี้ยเข้าใกล้สุดได้แค่ 0.7 เมตรนะครับ เวลาที่เราโฟกัสเนี่ยอาจจะต้องถอยไกลค่อนข้างพอสมควร เพราะว่า ด้วยลักษณะของเลนส์มือหมุนเนี่ยอาจจะ ลำบากถ้าไม่ได้ใช้พวก live view หรือ ตัวช่วยในการถ่ายนะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะเอาดวงตาของเราเนี่ยส่องเข้าไปในเวลาแบบ ที่เราถอยได้ถ้าพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ ก็จะได้ลักษณะออกมาประมาณนี้ อันนี้คือพยายามถอยเพื่อให้ภาพชัดเจนนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแสงตอนเย็นนะครับ ซึ่ง ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยบวกกับตัวกล้อง Leica ด้วยที่ ให้โทนสีออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถ่ายย้อนแสงเล็กน้อยเพื่อให้เห็นรายละเอียดของ ตัวแสงต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นเนี่ยตัว สีแสงสีเขียวหรือว่า flare ที่เกิดกับแสงที่ลอดกับใบไม้นะครับ ก็ ถือว่าน้อยมากก็เป็นการเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี เป็นแสงสีส้มกำลังสวย เดี๋ยวเราไปดูภาพถัดไปครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ภาพของตึกนะครับ เราก็เห็นขอบมืดเหมือนกันเลนส์ตัวนี้ ภาพตึกก็จะออกแนวแบบ ละมุนละมุนครับไม่ได้คมจัดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ภาพรีวิวเบื้องต้นนะครับของตัวเลนส์ Light Lab นะครับที่เป็นเลนส์ 35 f2 ที่ ทำออกมาเป็น องค์ประกอบเดียวกับเลนส์ Summicron 35 f2 8e นะครับที่เป็นเลนส์ที่มีคุณภาพสูง ซึ่งเลนส์ตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะไม่แพงเมื่อเทียบกับตัวเลนส์ของ ค่าย Leica นะครับที่เป็น Summicron เนี่ยเลนส์ตัวนี้ถือว่าราคาถูกกว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ด้วยคุณภาพที่ออกมาเนี่ยก็เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูว่าเลนส์ตัวเนี้ยมีลักษณะที่ ตรงตามการใช้งานของเพื่อนๆหรือไม่นะครับ ก็ฝากช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ เราจะทำคลิปรีวิวตัวสินค้าไอทีกล้องเลนส์ หรือว่าของเล่นต่างๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Minimal Review ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ